สวัสดีครับ มาพบกับคุ้ยข่าวหลังเกม มาร์ค อเลน ชนะการแข่งขันครั้งที่ เก้า ติดต่อกันของเขาใน World Snooker Tour ในขณะที่เขาตามหลังมาจาก สองต่อศูนย์ เฟรม กลับมาชนะซันนี่ Akani ห้าต่อสาม เฟรม ในรอบคัดเลือกรอบที่ สอง ของเบตวิกเตอร์เยอรมันมาสเตอร์ อันเลนคว้าแชมป์อันดับแรกในรอบ สาม ปี ที่เบตวิกเตอร์ไอร์แลนด์เหนือโอเพ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และชัยชนะ สอง ครั้งในสัปดาห์นี้ในแคนนอกทำให้โมเมนตัมของเขายังคงอยู่และดำเนินต่อไป และให้โฟกัสไปที่เทมโปโดมในเบอร์ลินในเดือนมกราคม หลังจากที่สูญเสีย สอง เฟรมแรกให้กับ Akani อาเลนทำเบรก เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม เจ็ดสิบสาม และ เจ็ดสิบสอง เลียมไฮฟิลด์เก็บชัยชนะต่อแจ็คดิสฮอสกี้ ห้าต่อสาม เฟรม ขณะที่หลิวเฮาเทียนทำเบรกสูงสุดด้วยสกอร์ แปดสิบเก้า เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม หลิวจะเข้าร่วมกรุงเบอร์ลิน พร้อมกับเพื่อนช่างปั้นชาวจีน ฟานเชียนจี้ ที่ทำเบรก แปดสิบห้า ในเฟรมสุดท้าย เอาชนะหลิวหนิง ห้าต่อสี่ เฟรม ชอนเมอร์ฟี่ทำเบรก หกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก และ เก้าสิบสาม เอาชนะมาร์คคิง ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ยุทธการฟ้าสางที่เบอร์ลิน หมูปากน้ำเริ่มงานช้างในรายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสอง ในรอบคัดเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน พบกับจอห์นฮิกกินพ่อมดจากสกอตแลนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้รายการล่าสุดแชมเปี้ยนชิพลีก หมูปากน้ำเคยเอาชนะมาแล้ว สามต่อหนึ่ง เฟรม ซึ่งเป็นที่ฮือฮาในครั้งนั้น ครั้งนี้ดูเหมือนว่าฮิกกินวางแผนมาดี การแทงแต่ละไม้ค่อนข้างละเมียดละไม เปิดเกมแรกขึ้นนำก่อนด้วยเบรก ห้าสิบ แต้ม แต่พอเกมสอง หมูปากน้ำเอาคืน ทำ century break หนึ่งร้อยห้า แต้ม ซึ่งเป็น century break ครั้งที่ แปดสิบเจ็ด เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เฟรม ขึ้นเกมสาม พ่อมดจากสกอตทำ century break หนึ่งร้อยสามสิบแปด ขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง เฟรม เกมสี่ ต่างคนต่างรักษาสภาพตัวเอง แต่หมูปากน้ำเก็บแต้มดีกว่า ตามมาเสมอ สองต่อสอง เฟรม พักเบรก สิบห้า นาที เปิดเกม ห้า หมูปากน้ำไม่รีรอให้โอกาสทองหลุดลอย ทำ century break หนึ่งร้อยสามสิบสอง แต้ม เป็นครั้งที่ แปดสิบแปด นำ สามต่อสอง เฟรม จากนั้นสนุกได้ใจ หมูปากน้ำทำเบรก เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เก็บชัยชนะ ห้าต่อสอง เฟรม ย้ำแค้นให้กับฮิกกินอีกครั้งหนึ่ง รอบ หกสิบสี่ คน หมูปากน้ำพบกับแจ็คโจนมืออันดับ หกสิบห้า ที่เบียดชนะอเล็กซานดา ยูเซนเบเชอร์ ห้าต่อสี่ เฟรม เปิดเกมด้วยการนำขึ้นไปก่อน สองต่อศูนย์ เฟรม ทำเบรก หนึ่งร้อยแปด แต้ม ทำเอาแฟนสนุกเกอร์ชาวไทยตุ้มๆต่อมๆ แต่หมูปากน้ำเริ่มจับทางสักราชได้ ตีคืนกลับมาเสมอกันที่ สองต่อสอง เฟรม หลังจากพัก สิบห้า นาที ขึ้นเกม ห้า แจ็คโจนไม่ฟังอีล้าค่ายลม กด century break หนึ่งร้อยสาม แต้ม ขึ้นนำไปก่อน สามต่อสอง เฟรม หมูยังคงใจเย็น รักษาสภาพให้อยู่ในเกมของตัวเอง ไล่ตามมาเสมอ สามต่อสาม เฟรม เกม เจ็ด โจนมีจังหวะดี เก็บแต้มคว้าชัยนำอีกครั้ง สี่ต่อสาม เฟรม แต่แล้วจุดพลิกของวันคือเกม แปด หมูปากน้ำที่อดทนรอจังหวะและโอกาสไม่ปล่อยให้พลาดหลุดลอยไป ทำ century break หนึ่งร้อยห้า แต้ม ครั้งที่ แปดสิบเก้า ของตัวเอง ตามมาเสมอ สี่ต่อสี่ เฟรม และสุดท้ายเฟรมตัดสิน สนุกได้ใจ ทำอะไรก็ดีไปหมด หมูปากน้ำ เดินหน้าสาวคิวแบบสบายใจ คว้าชัยชนะเกมสุดท้าย หกสิบหก ต่อ หนึ่ง แต้ม เก็บชัย ห้าต่อสี่ เฟรม ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คน ไปเล่นต่อที่เบอร์ลิน เยอรมัน วันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการแข่งขันครั้งนี้จะสังเกตได้ว่า หมูปากน้ำใช้เวลาในการแทงเฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดเจ็ด วินาที ซึ่งน้อยกว่าคู่แข่งอย่างโจร ซึ่งใช้เวลาถึง สามสิบสองจุดหก วินาทีต่อครั้ง ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าชอบให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารอัปเดตทันทีที่มีคลิปใหม่ ขอบคุณครับ